ลืมเอา มันลงมา น้ำจิ้มน้ำจิ้มลืม นี่เส้นมันเทศ อุ่นนี่นี่น้ำแกงนั่นอยู่เดี๋ยวสักสิบนาที น้ำแกงเป็ด วันนี้เป็ดย่างว่าฉันซื้อมา แม่อร่อยหกร้อยห้าสิบจืดชืด ไม่อร่อยเลยอันนี้ข้าวยี่สิบบาทนะสองถุง แพงมาก เนี่ยกูจักรพันธ์เนี่ย กินลูกชิ้นเอ็นเนื้อที่วันนั้นซื้อมาร้อยลูกไง หกร้อยบาทร้อยลูกหกร้อยบาท แล้วก็กินเป็ดย่างที่วันนั้น ซื้อมาตัวหนึ่งอ่ะ หกร้อยห้าสิบแม่อร่อย แล้วอันนี้เป็นน้ำน้ำสุกี้ ร้านติดมันไงน้ำชาบูดำอ่ะ เสียลูกชิ้นไปสองลูก เอาอุ่นไมโครเวฟอ่ะแล้วมันลอยขึ้นมาแล้วมัน มันไหม้ เสียยา เนี่ยลูกชิ้นเสียไปสองลูก มันไหม้แบบนี้เลย เป็นไม่ได้เลย ขัง กินไม่ได้ เสียไปสามลูก ลูกละหกบาทสิบแปดบาท เปิดไมโครเวฟมาแล้วก็ลงมาไลฟ์สดเนี่ยพอเมื่อกี้นี้หยุดไลฟ์แล้วขึ้นไปดูอ่ะลูกชิ้นไหม้ไปสามลูก อันนี้เป็นเป็ดย่าง เป็ดย่างแบบ ไม่อร่อยเป็ดเป็ดเจ้านี้ไม่อร่อย เป็ดไม่อร่อยเลย มันมีข้างบนอุ่นน้ำเป็ดย่างอยู่ หาซีอิ๊วหาไม่เจอ ซีอิ๊วที่เราจะมา มาราดเป็ดอ่ะ ไม่รู้ไปไว้ตู้ไหน นักต้มตุ๋นอร่อยลูกชิ้นเอ็นเขาอร่อย ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด ร้านนักต้มตุ๋นขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อ วันนั้นไปกินไงแล้วก็เอากลับมา อืม นีน่า อืมบอกถ้าอยู่ไกลอ่ะเอาก๋วยจั๊บที่ร้านไปแม่จังค่ะ อยู่จากเชียงใหม่ค่ะแม่อ๋อ ฝนตกหนักเนาะ เชียงใหม่เชียงรายฝนตกหนัก จากพายุที่มันพัดผ่านอ่ะ อืมน้ำพัดอร่อยลูก เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเอาน้ำราดไป ไม่งั้นมันกินไม่ได้ เราไปเอาน้ำจิ้มลูกชิ้นด้วยไม่งั้นมันบาดแซ่บ เดี๋ยวเดินขึ้นไปเอาแป๊บนึง จะเดินขึ้นไปเอา เลยมาเอาน้ำจิ้มจิ้มลูกชิ้นลง เส้นมันเทพมันอร่อยมาก มันหนึบคุณผู้ชม มันหนึบและอร่อยมาก ปิดประตูตรงนี้กลัวโจรมันเข้ามา เพราะว่ามันเช้าอยู่ คนยังไม่เปิดร้านเลย ที่ห้างเนี่ย เปิดร้านครบหมดประมาณเที่ยง ตอนนี้มันจะแบบ ปะปาย แล้วก็น่ากลัว มีแต่พวกพม่าหลบหนีเข้าเมือง มันเข้ามาฆ่าเราปาดคอเราของไปแล้วก็ หนีไปชายแดนเลยนะแม่สายแล้วก็เดินข้ามไปแบบ เดินข้ามไปแบบ ไม่ต้องตรวจอะไรเลยอ่ะ เราไปพึ่งใครอ่ะ ก็ต้องพึ่งตัวเอง โทรเรียกตำรวจมา มาถึงมันหนีกลับมันกลัวพม่ากระทืบ เพราะพม่าทั้งห้าง มีเยอะ ต้อง เป็นหมื่นคนน่ะมันมาแค่สองอ่ะ มาถึงมันรีบหนีกลับเลยตำรวจกลัวโดนพม่ากระทืบ ตอนนี้ตำรวจกลัวพม่า วันนั้นตำรวจขอดูบัตร พาสปอร์ต บนรถเมล์มันด่าตำรวจเลยพม่ามันด่าเลยนะ ตำรวจไม่กล้าทำอะไรเดินหนีดูดิ ปิดไฟได้ประหยัดไฟ มาเอาน้ำจิ้มจิ้มลูกชิ้น มาเอาขิงดอง มาเอาซีอิ๊วปรากฏว่าซีอิ๊วแม่งเป็นน้ำแข็งเว้ย ซีอิ๊วที่จะไปใส่กับเป็ดย่าง อันนี้อุ่นน้ำราดเป็ด แต่เจ้าเนี่ยน้ำราดเป็ดมันไม่อร่อย มันจืดชืด เป็ดมันก็ไม่อร่อยมันจืด ตัวเล็กหกร้อยห้าสิบ เลาะกระดูกมามีนิดเดียวเพราะว่าเป็ดมันตัวเล็ก มันไม่ได้ใช้เป็ดไซส์ใหญ่มันใช้ไซส์เล็ก เยาวราชอร่อยกว่า เยาวราชอร่อยกว่า อ่ะให้คุณผู้ชมดู เหนื่อยเลยแหละ อันนี้น้ำราดเป็ด มีขิงเป็ด เอาน้ำราดเป็ดดูดิ กินได้หรือเปล่า เป็นน้ำแข็งอะกินไม่ได้หรอก ขิงก็เป็นน้ำแข็งซีอิ๊วก็เป็นน้ำแข็ง มีพริก พริก ซีอิ๊วก็เป็นน้ำแข็ง ลูกเล่นไม่ว่าง เราก็ต้อง ช่วยตัวเองให้ได้อะ สังคมผู้สูงอายุตอนนี้มันเยอะ สิบสามล้านคน เป็นลูกชิ้น ลูกเต้าเราเขาก็ต้องทำมาหากิน เขาไม่มีเวลา มาดูแลเราหรอกเราก็ ใช้ชีวิตแบบ พึ่งตัวเอง นี่พริก พริกที่วันนั้นเรากินเหลือไง แล้วเราก็ให้เขาใส่ถุงมาให้เราเพราะเราซื้อลูกชิ้นกับเขามาร้อยลูกหกร้อยบาท เส้นมันเทศ มันจะหนึบมันจะอร่อยเส้นมันเทศอ่ะแต่มันแพง พวกร้านเขาไม่เอามาขายถึงมันแพง ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาไม่เอามาขายมันแพงไงมันไม่มีกำไร อันนี้ได้มาฟรีสิบห่อ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือต่อชาม เจ็ดสิบปีก๋วยเตี๋ยวเรือเจ็ดสิบปีต่อชามห้างฟินิกซ์ประตูน้ำชั้นสี่ทำที่ประตูน้ำอ่ะ เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นห้างฟินิกซ์ เขาให้แม่มากินสิบซอง เขาขายซองละแปดสิบห้าบาท อืม เนาะ เส้นมันเทศ ลูกชิ้นเอ็นเนื้อ จิ้มกับพริกเนี่ย วันนั้นปรุงที่ร้านเขาแล้วขอข้าวใส่ถุงกลับบ้าน ร้านนักต้มตุ๋น แล้วก็ขอซื้อน้ำก๋วยเตี๋ยวเขา ก็ให้มาถุงใหญ่เลยแต่เขาบอกเขาไม่คิดเงิน แล้วกินเป็ดย่าง ของเหลือไง ของเหลือ จากเสาร์อาทิตย์ที่เราทำคอนเทนต์เนี่ย เนี่ย เส้นมันเส้นนี่อร่อยใครจะกินก็ ไปสั่งจากร้านนั้นเลย ก๋วยเตี๋ยวเรือ เจ็ดสิบปีต่อชาม เขาขายห่อละแปดสิบห้าบาท ลูกชิ้นเอ็นเนื้ออันนี้ลูกละหกบาทร้อยละหกร้อย นะลูกชิ้นเอ็นเนื้อ นี่น้ำจิ้ม พวกที่ชอบไปคอมเมนต์ด่าฉันมันไม่รู้ว่าเรากลับบ้านมากิน เราไม่ได้กินเหรอ เราขอขอ ซื้อน้ำก๋วยเตี๋ยวเขามาเพราะเราซื้อลูกชิ้นมาร้อยลูก เรากินกับเขาไป พันสองร้อยหกสิบบาท ร้านเป็ดย่างเราไปกินเราก็กินไปพันหนึ่งนะ กินเยอะไม่ได้ อืม เส้นมันเทศมันอร่อยมาก เหนียว นี่มากินอันนี้เป็ด เป็ดกับน้ำราดเป็ดให้ดู แต่น้ำราดเป็ดเจ้านี้ไม่อร่อย เป็ดมันจืด ซีอิ๊วก็เป็นน้ำแข็ง น้ำราดเป็ดไม่อร่อย ไม่อร่อย ไม่อร่อยนะ ไม่อร่อย ซดน้ำเลย ไม่อร่อย กินลูกชิ้นกับข้าวดีกว่า อืมอันนี้ยังอร่อยกว่า เป็ดไม่อร่อย กินลูกชิ้นกับข้าว อืม เป็ดไม่อร่อย ลูกชิ้นเอ็นอร่อยกว่าเป็ดไม่อร่อย เนี่ยใส่กับพริกเผ็ดๆเนี่ย กินกับข้าวอร่อย มันต้องมีพริกอ่ะ เป็ดไม่อร่อย กินลูกชิ้นเอ็นเนื้อกับข้าว ลูกชิ้นเอ็นเนื้อ อืม อิ่มแล้ว เนี่ยเหลือเป็ดตั้งเยอะ มันไม่อร่อย มันจืด จืดมากเลย ไม่อร่อย จืดมากเลยอ่ะ ไม่อร่อย ผิดหวัง ซื้อมา ตัวหนึ่งก็หกร้อยห้าสิบ แตกไม่ได้เลยไม่อร่อย